ร้าน KingNoob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออสต่างๆ มากมาย และยังขาย ID พร้อมเล่น และยังมีบริการ map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Hydra SHOP บริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ID ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นั่นเองครับ เนื่องจากว่ามีการอัปเดตใหม่เร็วๆนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ ก็คืออัปเดตครั้งที่ 8 นะ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาสรุปอัปเดตหรืออะไรต่างๆ มากมายที่เข้ามาใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวเข้ามาใหม่นะครับ ระดับ common นั่นเองครับ นั่นก็คือเจ้ามากินะครับ และก็เจ้าโนบาระนะครับ เป็นตัวผู้หญิงในเรื่องมหาเวทผนึกมารครับ เป็นตัว common มาดูกันว่า ตัวพวกนี้เนี่ยมันจะเก่งไหมนะครับสำหรับคนที่เพิ่งขึ้นมาได้แล้วอยากจะสุ่มเพื่อที่จะเอาไปเล่นแทนตัวอื่นที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็เอฟเฟกก็จะประมาณนี้เลยเฮ้ยโอ้โหค่อนข้างสวยนะ ดูนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นมากินะครับ มากินี่ถือว่าสวยเลยนะดูครับท่านผู้ชม คือเป็นสีทองแล้วก็ถือแบบดาบในเรื่องตามเป๊ะเลยนะ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยมันออกแนวแบบธีมสีเขียวนะครับ แล้วก็เจ้าโนบาระนะครับ <laughs> ก็ดูเหมือน maid ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ common นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราดูที่เรื่อง damage กันหน่อยดีกว่านะครับ ก็เจ้ามากินะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ธรรมดานะครับเลเวลนะครับ110นะครับ damage อยู่ที่ 2.2M นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็เจ้าโนบาระนะครับเลเวล110 damage ก็ 2.2M เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี้ระดับแบบ shiny มากินะครับ อันนี้เลเวล113นะครับ damage 5.3M นะครับ อันนี้โนมาระ 113 5.3M เหมือนกันนะครับผมก็เท่าๆกันนะ แล้วก็ damage สูงสุดนะครับ ตอนนี้คือเพิ่มเข้ามา damage สูงสุดอยู่ที่ 150 นะครับ damage 150 นะครับ ของเจ้าโนบาระนะครับ จะตันอยู่ที่ 170M นะครับ ถ้าแบบ shiny ก็ 310M นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจาก โนบาระก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากโนบาระก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ตีแบบพร้อมกันเลยดีกว่านะ ไป โอเค อันนี้คือยังไม่เปิดเอฟเฟกต์นะครับ ตี1ที2ที3ที4ทีนะครับ ตี4ทีเอฟเฟกต์นะครับ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่น้อยและก็ไม่เยอะนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดเอฟเฟกต์หน่อยดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไป โอเค มาเดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์แล้ว หันกว้างๆหน่อย ฮึบฮึบเฮ้ย ยังไง เฮ้ย อาจจะ <laughs> เอาใหม่อีกทีดิ เอ้ย เอาใหม่อีกทีดิ ผมอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวขอมุมดูมุมนี้แล้วกันนะครับ อ๋อ เป็นลำแสงเลเซอร์ประมาณนี้นะครับ เป็นลำแสงเลเซอร์นะครับ เอาอีกสักทีนึง เอาอีกสักทีนึง เดี๋ยวคาใจ ลำแสงเลเซอร์มา อึ๊บ เออ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะ ก็ระดับ common นะเราจะไปเอาอะไรเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราดูเจ้าโนบาระกันบ้างนะครับ ว่าเอ้ยเจ้ามากินะครับ ว่ามันจะแบบว่าหวือหวาไหมเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้โอเค ไป ปึ้งปึ้งโอเค ตีกี่ทีหนึ่งที สองที น่าจะสี่ทีเท่ากันสามที สี่ที อ้าว ตีห้าทีครับ ตีห้าทีนะ เจ้ามากินะครับ ulti ฮึบเฮ้ยยังไง โอ้โหย เฮ้ยค่อนข้างเท่นะ เอาใหม่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้นะ มาดูนะ เอาใหม่เอาใหม่ฮึบยังไง ดูดิ เฮ้ยมันคือมันกระโดดขึ้นไปแล้วมันก็เสียบลงข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า โนบาระนะครับ แล้วก็เจ้ามากินะครับ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอๆกับผู้ชายเลย เอ้ย อีกตัวหนึ่งไปไหน เฮ้ยใส่ไม้ครบๆ เฮ้ยใส่ไม้ครบๆไหน อ้าวก็ใส่มาครบแล้วนี่หว่า น่าจะบั๊กมะใช่ไหม อึ๊บอึ๊บ โอเคนะครับ มาแล้วก็ประมาณนี้เลยครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม